ข้าพเจ้าขอน้อมชุลี อาราธนาพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม ผู้ทรงประทาน พระคาถาขันธปริตรนี้ พร้อมทั้งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงสาวกทุกๆองค์ ได้โปรดน้อมนำให้ผลบุญกุศลของข้าพเจ้า ที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว ทุกภพทุกชาติ จวบจนถึงปัจจุบันนี้ ให้แผ่ไปถึงพญานาคราชทั้งสี่ตระกูล ได้แก่ พญานาคตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลเอรปถะ พญานาคตระกูลฉัพยบุตร พญานาคตระกูลกันหาโคตมกะ รวมไปถึงบรรดางูบริวารน้อยใหญ่ สัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลาย สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์หลายเท้า สัตว์ร้าย และสัตว์มีพิษทั้งปวง ขอให้พญานาคราช และบริวารสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมาอนุโมทนา ส่วนกุศลผลบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ และความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินสรรพสัตว์ผู้ใด ทั้งในอดีตและปัจจุบันชาติ ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรผู้นั้น จงโปรดยกโทษอดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้า ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศแผ่เมตตาแด่สรรพสัตว์และพญานาคราชทั้งสี่ตระกูล ได้มาร่วมอนุโมทนา เสวยเป็นทิพยสุข ขอให้ท่านพญานาค ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์โปรดดลบันดาล โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ส่งเสริมหนุนดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ให้ประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า ให้พ้นจากปวงภัยอันตรายทั้งหลาย ด้วยเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปักเขหิ เมเมตังเมตังเอราปเทหิ เม ฉัพพยาปุตเตหิ เมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิ เมเมตังเมตังทิปาทะเกหิ เมจตุปเทหิ เมเมตังเมตังพหุปเทหิ เมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิ เมเมตังเมตังเอราปเทหิ เม ฉัพพยาปุตเตหิ เมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิ เมเมตังเมตังทิปาทะเกหิ เมจตุปเทหิ เมเมตังเมตังพหุปเทหิ เมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิ เมเมตังเมตังเอราปเทหิ เม ฉัพพยาปุตเตหิ เมเม ตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุนนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมฉัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุนนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมฉัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพ สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุนนานาภีสรภูมูสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุนนานาภีสรภูมูสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโน ธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวชิกาสตปทีอุณนานาภีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง